Wikohball by Ben10ล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประจำวันจันทร์ที่ 20 กันยายน 2564 ครับ ระหว่างอูดิเนเซ่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีครับ แข่งขันกันที่สตาดิโอฟิอูรีครับ เวลา 01:45 ตรงในค่ำคืนนี้ และถ้าหากพร้อมแล้วครับ เราไปลุยกันเลยครับก่อนอื่นฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆคลับนะครับที่ติดตามแมนยูนะครับแล้วก็เชลซี2ทีมนี้ก็เก็บชัยนะครับแล้วก็คว้า3แต้มไปได้ทั้ง2ทีมในช่วงที่เราพรีวิววิเคราะห์กันนะครับแมนยูชนะเวสต์แฮม 2-1 แล้วก็เชลซีถล่มสเปอร์3-0ครับกินเต็มกันไปแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่ารวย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 นะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @wkball.com นะครับโอเคมาลุยกันต่อในส่วนของการพรีวิวนะครับมาดูกันที่ Head to Head ผลงาน 6 นัดหลังสุดต้องบอกว่าเป็นนาโปลีนั้นพวกเขาทำได้ดีกว่านะครับเจอกับ อูดิเนเซ่เนี่ย 6 นัดหลังสุดนาโปลีชนะไปถึง 5 เกมครับแล้วก็เสมอ 2 เกมโดยฤดูกาลก่อนครับประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงเดือนมกราคมครับเกมแรกครับอูดิเล่นในบ้านครับเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลีไป2-1ก่อนที่จะไปเยือนนาโปลีนะครับในเดือนพฤษภาคมแล้วก็แพ้ไป5-1คู่นี้เนี่ยเจอกันทั้งหมด 6 ครั้งนะครับยิงรวมกันไปถึง 23 ประตูนั่นหมายความว่า 6 นัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขามีอัตราเฉลี่ยนะครับยิงได้นัดละ 2.75 ประตูขึ้นไปโอเคมาดูกันต่อในส่วนของผลงานในตารางครับแน่นอนว่าตอนนี้นาโปลีลงเล่นแล้ว 3 เกมพวกเขาชนะ 3 เกมรวดไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้ 6 ลูกเสีย 2 ประตูนะครับบวก 4 มีอยู่ 9 คะแนนเช่นเดียวกับอูดิเนเซ่ครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 2 เสมอ 1 ยิงได้ 6 เสีย 2 เช่นเดียวกันครับมีอยู่ 7 แต้มรั้งอันดับที่ 7 ของตารางอยู่ในส่วนผลงาน 6 นัดหลังสุดต้องบอกว่านาโปลีพวกเขาโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับไม่แพ้ต้องบอกว่า ไม่ใช่ไม่แพ้ใครเลยครับแพ้แค่เกมเดียวนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด 6 นัดที่ผ่านมาครับเกมนั้นก็คือแพ้กับเบเนเวนโตในศึกฟุตบอลกระชับมิตรเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาแต่ว่า 2 เกมหลังครับพวกเขาบุกไปนำเลสเตอร์2-0 ก่อนที่จะจบด้วยการเสมอ 2-2 ก่อนหน้านี้ครับเล่นในบ้านเฉือนเอาชนะจูเวนตุสไปได้2-1นะครับบุกไปตบเจนัว 2-1 แล้วก็นัดเปิดสนามครับพวกเขาเอาชนะเวเนเซียไป2-0สำหรับเจ้าบ้านครับ 6 นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยจากทุกรายการนะครับชนะ 5 แล้วก็เสมอ 1 โดยเกมแรกครับพวกเขาเสมอกับจูเวนตุสครับ2-2 ในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วก็นัดต่อมาเล่นในบ้านครับถล่มเวเนเซียไป 3-0 เล่นในบ้านถล่มบรูโน่ครับ4-1 ในศึกฟุตบอลอิตาลีครับแล้วก็ในศึกฟุตบอลกระชับมิตรนะครับแล้วก็นัดล่าสุดครับเพิ่งบุกไปเอาชนะสเปียเซียได้1-0 โปรแกรมนัดถัดไปครับนาโปลีจะต้องบุกไปเยือนซามโดเรียครับส่วนอูดิเนเซ่จะต้องบุกไปเยือนโรม่า มาดูกันต่อในส่วนของข่าวกันบ้างครับแน่นอนว่าตอนนี้นะครับเฮดโค้ชของนาโปลีเนี่ยได้รับคำชมเยอะมากๆนะครับกับผลงาน3นัดที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าชนะ3เกมรวดเพิ่งจะมาสะดุดนะครับในเกมที่เสมอกับเลสเตอร์2-2เท่านั้นแต่ในรายของ อูดิเนเซ่ครับพวกเขาก็โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะปีนี้มาดีมากครับ2นัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ2แล้วก็เสมอ1เกมในส่วนของการอัปเดตล่าสุดนะครับอันนี้เป็นข่าวจากฝั่งของ อูดิเนเซ่ก่อนครับพวกเขาจะไม่มีอิลิใจนะครับเนโตลอฟกี้แน่นอนว่าวันนี้จะขาดกองกำลังหลักไป1คนแต่ว่ายังอาจจะได้นะครับลูก้ากอสซินะครับกลับมาลงเป็นตัวจริงในฝั่งของนาโปลีครับพวกเขาจะไม่มีเดโกเดเม่นะครับแล้วก็สแตนิสลาฟโรบอสกาแล้วก็อเล็กเมเลต3คนนี้จะไม่ลงสนามแน่นอนแล้วแต่ในลายของนะครับเมอร์เทนแล้วก็ฟาอูซี่กอลัมเนี่ย2คนนี้ต้องลุ้นครับว่าพวกเขาจะกลับมาในนัดนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าจากรายงานของกิจที่ผ่านมาว่า2คนนี้เนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับโอเคเรามาดูกันต่อในส่วนของลีกเลนนะครับลีกเลนเขาก็ฟันธงไว้ว่าวันนี้เนี่ย โอกาสที่นาโปลีจะบุกมาเอาชนะอูดิเนเซ่เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือวิกเตอร์ โอซิมเฮนนะครับก็น่าจะยิงประตูได้จ่ายอยู่ที่ 1.95 ถ้าวันนี้นาโปลีชนะนะครับเว็บจะจ่ายอยู่ที่ 1.83 นั่นหมายความว่าชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ได้แต่หลังๆเนี่ยแน่นอนว่า11เกมหลังครับเขาบอกว่านาโปลีชนะ อูดิเนเซ่ได้ทั้งหมด10เกมแล้วก็เสมอ1เกมนี่คือสิ่งที่ ตัวเลขมันฟ้องเอาไว้นะครับสุดท้ายครับเรามาดูกันที่รายชื่อตัวผู้เล่นครับ สำหรับเจ้าบ้านครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็น ซิลเวอร์สตี้นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวมีซาเมอร์นะครับมีโนสติกแล้วก็มีเบคาตรงกลาง5ตัวครับจะมีอาร์สลานนะครับมีวาลาสนะครับแล้วก็มีเปเรล่าทางซ้ายจะมีราเซนทางขวาจะมีโมลิน่าครับและหน้าคู่จะเป็นเดเลฟูเป็นเด โรฟูยิงคู่กับโปเซโตในฝั่งของผู้เยือนครับนาโปลีจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นออสปิน่าเซนเตอร์ฮาล์ฟจะมีมาโนรัสนะครับยิงคู่กับคูริบารีทางซ้ายจะมีรุยทางขวาจะมีโรเลนโซตรงกลาง3ตัวจะมีอากุซ่าครับมีเซเลนสกี้แล้วก็มีหลุย3ประสานงานนุกครับจะมีอินซิเย่แล้วก็มีทางขวาจะมีโปลิสตาโนและหน้าตรงกลางจะเป็นโอซิมเฮนแน่นอนว่า rate ที่เปิดมาครับตอนนี้นาโปลีเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกสำหรับผมถือว่าแพงมากนะแล้วก็ไหลไปที่1ลูกแล้วแต่ว่า rate โดยรวมเนี่ยยังรู้สึกว่านาโปลีต่ออยู่ที่1ลูกแล้วก็แพงเกินไปอันดับแรกครับผู้รักษาประตูแน่นอนว่าออสฟิน่าอาจจะดูมีชื่อชั้นสูงกว่า ซิเวอร์ที่นะครับแต่ว่าบอลเนี้ย วันนี้เนี่ย ผมมองว่าพวกสามประตูของอูดิเนเซ่เนี่ยน่าจะ ดูดีกว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็ขวัญกำลังใจแต่พอมาดู3แนวรับครับพวกเขาโชว์ผลงานได้ดีมากๆนะครับเบเกาแล้วก็นูสติกรวมไปถึงซาเมอร์เนี่ย3คนเนี้ยนะครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่3นัดแรกที่เปิดสนามรวมไปถึงนะครับโมลีน่าแล้วก็ลาเซนกลายเป็นว่าวิงแบ็กของอูดิเนเซ่วันนี้ไม่น่าจะเกรงกลัวลอเรนโซแล้วก็ลุยสักเท่าไหร่ผมมองว่าอูดิเนเซ่อาจจะเล่นหลัง3ก็จริงแต่วันนี้อาจจะมีลาเซนกับโมลีน่าถอยลงมาครับเป็นเล่นเป็นหลัง5แทนแล้วก็เล่นระบบ 5-3-2 ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะเน้นโต้กับนาโปลีเป็นหลักแน่นอนในกรณีที่นาโปลีนะครับนักเตะอย่างรุยอากุซ่าหรือว่าเซนกี้เติมเกมขึ้นมาผมมองว่าอากุซ่าอาจจะดูโดดเด่นในเรื่องของเกมรับแต่ว่าลุยเนี่ยปีนี้เนี่ยเล่นดีมากๆนะฟาเวนลุยเนี่ยนะครับคือเกมที่แล้วต้องบอกว่าที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆก็ไม่แปลกใจว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเดอะแบกแล้วก็เป็น key man ของเกมนะครับสำหรับเกมที่ต้องบุกมาเยือนอูดิเนเซ่แต่ในเรื่องของกองหน้าครับโอซิมเฮนนะครับก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเก่งสักเท่าไหร่หรือว่ารวมมาถึงอย่างอินซิเย่แล้วก็โปลิทาโน่เนี่ยสองคนเนี้ยคือถ้าไม่มีเซเลสกี้กับฟาบิหลุยบัญชาเกมให้หรือว่าคอยส่งบอลให้ก็อาจจะเล่นยากหน่อยสำหรับเกมรับ ของนาโปลีครับ โมโนรัสในอามาโนรัสนะครับกับคูริบารีแน่นอนว่ามันคูริบารีเนี่ยเรตติ้งสูงอยู่แล้วตามมาตรฐานแต่ว่าโมมาโนรัสเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนนะครับให้กับ เดโลฟูนะครับโจมตีตรงนี้ก็ได้หรือว่ารวมไปถึง ปูเซโตที่อาจจะมีความเร็วแล้วก็ฉกฉวยโอกาสจังหวะจบสกอร์หน้าเขตโทษได้วันนี้นาโปลีต้องบอกว่าไม่ได้เจองานง่ายแน่นอนครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรุกผมมองว่านาโปลีอาจจะดูฉาบฉวยกว่านะครับดูโจมตีอูดิเนเซ่ได้เยอะกว่าแต่อย่าลืมว่าเกมตรงกลางของอูดิปีนี้ไม่หมูนะครับการที่ได้อาสลานวาลัสแล้วก็เปเรล่าเนี่ย3คนนี้การว่าเล่นเข้าขากันได้เยอะมากนี่ยังไม่รวมไปถึงนะครับว่าลาเซ่นกับโมลิน่าเนี่ยจะเติมเกมขึ้นมาสูงแล้วก็เป็นฝ่าย support cross บอลให้กับปูเซโต้แล้วก็เดโรฟูสองคนเนี่ย ผมมองว่าวันนี้เนี่ย rate ที่นาโปลีต่อ1ลูกเนี่ยแพงเกินไปสำหรับบอลต่อในช่วงวันจันทร์ดังนั้นครับทีมงานวิเคราะห์บอล by เป็นน้ำรถ Channel ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่อูดิเนเซ่เท่จริงๆ ผมรู้สึกว่าวันนี้นะ คือถ้าเทียบฟอร์มกับตัวนักเตะแน่นอนว่าตัวนักเตะนาโปลีดูเหนือกว่าแต่ rate ราคาที่เปิดมาครับมันก้ำกึ่งอยู่ที่ว่านาโปลีอาจจะชนะหรือว่าทำให้แค่เสมอในเกม Monday Night ส่วนอูดิบอลในบ้านครับปีนี้ต้องบอกว่าคือพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งแบบนี้มานานแล้วแล้วการมาเจอนาโปลีในสภาพเนี้ย ไม่ใช่นาโปลีไม่ดีนะนาโปลีก็ดีแต่ว่าผมรู้สึกว่า rate ที่เปิดมานาโปลีมันไม่น่าจะบุกมาเอาชนะอูดิได้ก็ขอเลือกลองมาที่อูดิเนเซ่เท่จริงๆครับกับ rate ราคา1ลูกถึง 0.75 นะยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเข้ากลุ่มก็ให้ add ไลน์มาได้ที่ @wkball ย้ำอีกครั้งว่าเข้ากลุ่มฟรีนะคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วคุณกำลังแทงบอลคนเดียวไม่มีกลุ่มบอลนะครับไม่มีคนวิเคราะห์บอลให้ไม่มีคนให้ข้อมูลบอลสเต็ปอย่าลืมครับคุณติดต่อผมเข้ามาแล้วผมจะพาคุณไปลุยฟุตบอลด้วยกันในฤดูกาลนี้ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยกินไป2ตัวทั้งเชลซีและก็แมนยูสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่แทงอูดิโชคดีเฮงๆรวยๆและผมก็ขอต้อนรับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับให้ add ไลน์เข้ามาที่ VKBAL แล้วผมจะบอกว่าวันเนี้ยคู่เนี้ยผมแทงเท่าไหร่ซึ่งผมแทงทุกวันคู่ละ 50,000 บาทอาจจะมีมากกว่า1คู่ด้วยซ้ำขอแค่คุณติดต่อไลน์เข้ามาถามเท่านี้ครับคุณก็จะได้แนวทางไปแล้ว สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ